เที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจแม้จะป่วยอาพาธก็จะไม่บิณฑบาตในเขตวัดถึงจะลุกไม่ได้ในปัจฉิมสมัยก็จะงดบิณฑบาตค่ะและประการที่3นะคะนั่นก็คือเอกปัตติกังคธุดงค์คือท่านนะคะจะถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวจนกระทั่งถึงสมัยอาพาธหนักก็จึงจะงดค่ะและประการสุดท้ายนะคะก็คือประการที่4นั่นก็คือเอกาสนิกังคธุดงค์ค่ะท่านนะคะจะถือฉันหนเดียวเป็นนิจตลอดมาแม้ถึงอาพาธหนักในปัจฉิมสมัยก็ไม่ได้ที่จะเลิกละค่ะ ส่วนการธุดงควัตรที่นอกเหนือไปจากนี้นะคะท่านก็ได้ถือปฏิบัติเป็นครั้งคราวค่ะนั่นก็คืออารัญญิกังคธุดงค์คือหลวงปู่มั่นนี้นะคะท่านจะออกธุดงค์ค่ะไปในป่าที่ห่างจากบ้านพอสมควรแต่ก็พอที่จะสามารถไปเดินบิณฑบาตได้ค่ะ ดังจะขอยกตัวอย่างครั้งหนึ่งค่ะในคราวที่ไปอยู่ทางภาคเหนือนะคะท่านไปวิเวกบนเขาสูงค่ะอันเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์ปรากฏว่านะคะท่านสามารถที่จะทำให้มูเซอร์เหล่านั้นบังเกิดศรัทธาในพระศาสนาได้ค่ะ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้านะคะอีกทั้งยังเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณจึงเป็นที่มาของการปั้นหุ่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตขนาดเท่าองค์จริงค่ะที่มีขนาดความสูง30นิ้วความกว้าง30นิ้วซึ่งต้องบอกค่ะว่าหุ่นจำลองขนาดเท่าองค์จริงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะปั้นด้วยงานฝีมือที่วิจิตรบรรจงในทุกๆรายละเอียดค่ะโดยทีมงานมืออาชีพจากโรงปั้นหุ่นมาการไฟอาร์ตค่ะที่คุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจสามารถที่จะเช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวหรือมีจิตกุศลต้องการเช่าซื้อถวายวัดก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงปั้นหุ่นมาการไฟอาร์ตเบอร์โทรศัพท์ 081-440-3366 และ 081-444-3211 ค่ะ สนับสนุนช่วง Thai Wax Style โดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่วัดธรรมมงคลค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ค่ะและคุณ Poramet นะคะก็บอกแล้วค่ะว่าวันนี้ค่ะในช่วง Thai Wax Style เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปนั่งพูดคุยแบบ Inside Insight กับบุคคลท่านหนึ่งค่ะที่บุคคลท่านนี้นะคะมีความใกล้ชิดกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมากเพราะท่านค่ะเป็นหนึ่งผู้ใกล้ชิดที่เคยได้เรียนวิชาแล้วก็ได้การวิปัสสนากรรมฐานมาจากหลวงปู่มั่นและตอนนี้นะคะบุคคลท่านนี้ก็รอเราอยู่ข้างในแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แบบ Inside Insight กันข้างในค่ะว่าบุคคลท่านนี้เป็นใครแล้วก็จะดูกันค่ะว่าเรื่องราวที่น่าสนใจระหว่างบุคคลท่านนี้กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปข้างในพร้อมๆกันค่ะไปเลยค่ะ กราบนมัสการพระธรรมมงคลยานหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ วันนี้รายการ Thai Wax Inside รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้หลวงพ่อได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการในวันนี้ค่ะ ทราบมาว่าหลวงพ่อได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานกับท่าน ตรงนี้ค่ะหลวงพ่อรู้สึกอย่างไรบ้างคะ แล้วตอนที่วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
การที่หลวงพ่อได้ไป เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงพ่อถือว่าหลวงพ่อมีบุญมาก ซึ่งพระอาจารย์ที่จะเหมือนหลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงพ่อว่าในยุคนี้คงหาไม่ได้ เพราะอะไรเพราะบุคลิกต่างๆของท่านนั้น จะมีความสุภาพและมีความแข็งแกร่ง แล้วก็สอนสมาธิ โดยเฉพาะทั้งสมาธิและวิปัสสนา ใน เวลาที่ท่านอยู่ที่ไหน ลูกศิษย์จะ
ค่ะ
พากันติดตามท่านไปแล้วก็ไปฟังคำสอนของท่าน การที่ท่านสอนเนี่ยจะสอนถูกกับจริต ท่านมองเห็นบุคคลต่างๆเนี่ยคนนี้ควรจะสอนอย่างไรคนนี้ควรจะสอนอย่างไร
ค่ะ
ท่านก็ได้สอนให้แม้แต่ตัวของ หลวงพ่อเอง เพียงแต่ว่าเหยียบย่างเข้าไปในวันแรก ท่านก็ให้หลวงพ่อนี่บีบนวด
อืม
หลังจากที่ท่านเทศเสร็จแล้วท่านก็ให้หลวงพ่อบีบนวด แล้วท่านก็ลองใจว่าบีบนวดนี่จะมีความอดทนแค่ไหนท่านให้บีบตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสี่
โอ้
หลวงพ่อก็บีบพอบีบเสร็จแล้วท่านก็ บอกว่านี่วิริยังเรานิมิตว่า เราได้รองเท้าคู่หนึ่งรองเท้าคู่นั้น ไม่แหว่งเหมือนรองเท้าคู่อื่นเอากลับได้ เท่านี้ก็เป็นข้อคิดที่ทำให้
ค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยได้ความคิดขึ้น และอีกประการหนึ่งนั่นที่แน่นอนที่สุดก็คือว่า ท่านรู้จักจิตใจของคนท่านคนใดจะคิดอย่างไรหรือจะมีความคิดอะไรนอกเหนือท่านไม่ต้องบอกท่านก็รู้
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ท่านได้เป็นพระอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราต้องทราบว่าพระอาจารย์ต่างๆหรือว่าพระเถระต่างๆที่ไปยอมตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจำนวนมากกว่า 800ในจำนวนนั้น
อืมค่ะ
มีส่วนที่ มีความสามารถที่สามารถทำประโยชน์แก่ประชาชนได้ ถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ของท่าน จึงได้สามารถรวมตัวกัน แล้วก็ มีการขยายงานการปฏิบัติเพราะว่าการปฏิบัติในยุคนั้น จะถือว่าเป็นยุคมืด ทำไมถึงว่ายุคมืดเพราะว่าหาอาจารย์สอนสมาธินี่ยากยิ่งกว่าหาเข็มใน มหาสมุทร
ค่ะ
แต่เมื่อท่าน ได้เปิดศักราชขึ้นมาแล้วเนี่ย คนทั้งหลายเนี่ยได้รับความเย็นใจได้รับความซาบซึ้ง ในการปฏิบัติที่ท่านแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็ มีความเชื่อ มั่นที่สุดในตัวของท่าน ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็ได้ขยายเพื่อให้งานของสมาธินี้กว้างขวางยิ่งขึ้น ท่านก็แนะนำแนวทาง อย่างที่ว่าองค์นี้จะต้องไป อยู่ที่จังหวัดนั้นองค์นั้นจะต้องไปอยู่ที่จังหวัดนี้องค์นี้จะต้อง มาเรียนที่นี่แล้วองค์นั้นจะต้องสอนคนจำพวกนั้นอย่างนี้ ท่านมีอนังคตอนาคตญาณอนัง เรียกว่าอนาคตังสญาณ คือรู้จักอนาคต แม้แต่หลวงพ่อเอง จะไปจันทบุรีท่านก็บอกว่าเธอจงไปจันทบุรีให้มาที่กรุงเทพเธอจงมากรุงเทพให้เธอไปต่างประเทศเธอจงตรงไปต่างประเทศที่นั่นที่นี่ก็เป็นอันว่าท่านวางแนวไว้ หลวงพ่อคิดว่าพระจะหาพระอาจารย์ที่จะสอนให้ได้หลัก คือการสอนหลักเนี่ยหลักของการทำสมาธินี่มีความสำคัญ
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าการทำสมาธินี่ ยังไงเสีย มันก็ต้องมีผิดแล้วก็มีถูก
ค่ะ
โดยมากถ้าหากผิดแล้วมันก็จะเกิดไอ้เขาเรียกว่าประสาทหลอน หรือเรียกว่า คน ไม่เข้าใจคิดว่าตัวได้สำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรมันมีอยู่เยอะอันนั้นคือทางผิดท่านก็แนะนำให้
ค่ะ
แต่มันผิดขึ้นมาต้องแก้ไขท่านก็แก้ไขให้ โดยเฉพาะแล้วเนี่ย ท่านจะสอนพระท่านไม่ค่อยจะสอนโยม
อืมค่ะ
หลวงพ่อเคยถามท่านว่าทำไมญาติโยมก็ต้องการอยากจะฟังธรรม ไม่ให้ ญาติโยมได้รับรสพระธรรมบ้างเอ้ยสอนพระองค์หนึ่งก็ไปสอนโยมได้ตั้งพัน เพราะฉะนั้นอายุของเรามันไม่มาก เราก็จะสอนแต่พระเท่านั้นเพื่อที่จะให้พวกเธอเนี่ย ไปขยายการสมาธิให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงพ่อเนี่ยได้เป็น ผู้อุปถัมภ์ แบบเดียวก็เรียกว่าทศอย่างเนี้ย
อืมค่ะ
แล้วหลวงพ่อก็มีโอกาส เพราะว่าในระยะ4 ปีที่หลวงพ่ออยู่กับท่านเนี่ย เวลาบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 5 โมง ท่านจะ มาสอนให้ตอนนั้น สอนตัวต่อตัวอันนี้คือสิทธิพิเศษที่หลวงพ่อได้
อืม
สอนตัวต่อตัวก็หมายความว่า ในวันนี้ ถ้าเราไม่มีประเด็นท่านจะตั้งประเด็นขึ้นมาว่าจะต้องพูดเรื่องนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีประเด็นเราก็ถามท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเมตตาหลวงพ่อ เรียกว่ามากมาย เวลาเดินธุดงค์ก็ให้เดินสององค์ไม่มีให้ใคร ในระยะที่เดินสององค์นี่จะคุยทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ด้วย ท่านถึง3 เดือน ที่ บ้าน นาศรีนวล อำเภอ โคกสุวรรณจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
นะ ท่านก็ให้หลวงพ่อเนี่ย แนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่งหลวงพ่อนั่งอยู่ในกรด แต่ว่า ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่อื่นนะแต่ท่านก็รู้ว่าหลวงพ่อกำลังทำจิตไปถึงไหน ท่านก็เปิดมุ้งไปบอกว่าเนี่ยมันผิดแล้วทำไมถึงทำอย่างนี้ นี่คือพระอาจารย์ที่ดีที่มีความ เมตตากรุณาเพราะฉะนั้น เราจึงปรากฏว่าโอ้หลวงปู่มั่นทำไมถึงมี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะและลูกศิษย์ลูกหาแต่ละองค์ก็ล้วนจะทรงคุณภาพ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าท่านเป็นนักผจญภัยเพื่อต่อสู้ดับกิเลสอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยค่ะหลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเพราะว่าท่านเนี่ยได้ฉายาว่าจอมทัพธรรมแห่งรัตนโกสินทร์ตรงนี้ค่ะ
ก็ เกี่ยวกับเรื่องที่เผยแพร่ การเผยแพร่ก็ต้องมีหัวหน้า เพราะฉะนั้น หลังจากที่ท่านสอนลูกศิษย์ได้เยอะแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ตั้งองค์นี้เป็นหัวหน้าเช่น หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม
ค่ะ
ท่านก็ประกาศบอกลูกศิษย์ว่าใครจะทำอะไร ฟัง ท่านสิงห์ขันตยาคโมจะเป็นผู้นำท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึง ตั้งท่านว่า หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมคือแม่ทัพ
อืมค่ะ
แม่ทัพก็คือกองทัพธรรม
ค่ะ
กองทัพธรรมก็คือต่างคนต่าง เมื่อไปถึงไหนก็ สร้างสถานที่ สถานที่ที่เขาเรียกว่าวัดป่าวัดป่ากรรมฐาน
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่ามีทั่วประเทศ วัดป่า ในที่สุดก็ได้นามว่าวัดป่า ในวัดป่าเนี่ย ก็ได้ กลายเป็นกองทัพธรรมที่มีความเข้มแข็งที่สุด
ค่ะ
คนก็รู้จักการทำสมาธิมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมาก ทั้งพระภิกษุ สามเณรก็ได้หนทาง คณะอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็รู้หนทาง รู้ ก็